เดี๋ยวนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับต๋องไข่สะเทือนนะครับ เทอร์โบปะทะออเดอร์6นะครับ เสียงดีเหมือนกันแต่ จะออกลูกแบบไหนมาดูนะครับ เทอร์โบใส่โคโรนานะครับ แล้วทรัมป์นะครับใส่ออเดอร์6นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเทอร์โบหรือทรัมป์น้ำเสียงจะออกมาแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ โคโรนานะครับผม ตัวนู้นก็จะเป็นของทรัมป์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ว่า เทอร์โบกับทรัมป์เสียงจะออกมาเป็นยังไง โอเคนะครับ
Powered by Sound Addict.
มาดูนะครับ 18 นิ้วเทอร์โบนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ใส่ดอกด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอนะครับ เป็น โคโรนานะครับผม ตัวนี้ดูคอนะครับ ดูคอนะครับ สุดยอด โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น spider ที่ทนทานมากๆนะครับ อัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นโคโรนานะครับ ตูดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แม่เหล็กหนาๆนะครับผม งานสีระเบิดนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ไม้อัดสวยๆเลย เดี๋ยวจะกุฟิลเตอร์ให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้กุฟิลเตอร์เนาะให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า ครับสแกนลาย QR code ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าขอแรงๆนะครับ ขอแรงๆนะครับ โคโรนานะครับ โครงหล่อนะครับ กับแบรนด์ตองไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราจะมานะครับ ชมนะครับออเดอร์6ไม้อัดแท้นะครับผมออเดอร์6ไม้อัดแท้ตะแกรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าจากภาคใต้นะครับ ขอเป็นทรัมป์นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ สีระเบิดนะครับ เม็ดสวยๆนะครับ แล้วก็ หน้าข้างจะเขียนว่าออเดอร์6 18 นิ้วนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรูเพจเหล็ก ปะทะกันแล้วครับระหว่างเทอร์โบกับออเดอร์6ตอนนี้ปิดเสียงกลางไปแล้วนะครับ นี่คือเสียงเบสครับ ของเทอร์โบ นี่คือเสียงเบสของออเดอร์6เอาใส่หลังคาครับ ตอนนี้ขับเบสของออเดอร์6อยู่นะครับ ตัวนี้เราขับเบสของเทอร์โบนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเบสของเทอร์โบนะครับข้างเดียวนะครับ 70% สองข้าง ตัวนี้ใส่ดอกของ ตัวนี้ไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับตัวนี้น่าจะใส่ดอกของ อะไรนะโคโรนานะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นโคโรนาที่ผมถ่ายให้ดูนะครับตัวนี้นะครับของโคโรนาตัวนี้อยู่ที่ใบละ โปรโมชั่นใบละ 7,100 บาทนะครับผม เป็นโครงหล่อนะของโคโรนาครับไม้อัดแท้นะครับเทอร์โบขอบเหล็กนะครับเดี๋ยวกูปิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วถ้าเป็นดอกของโอบอ้อมเหมือนกันตัว800 วัตต์นะครับโครงปั๊มนะครับตัวนี้ผมส่งอยู่ที่ 5,900 นะครับผมเริ่มต้นนะครับขอบเหล็กแบบนี้เลยนะครับครับหูจับจะเป็นแบบนี้นะครับมีสแกน โลโก้นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคเรามาดูนะครับออเดอร์6ตัวนี้ลูกค้านะครับที่ชุมพร ไม่ใส่ขอบเหล็กนะครับผมเอาให้เหมือนของเดิมนะครับตัวนี้ฟังเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นออเดอร์6ตัวนี้ใส่ของดอกของทัมลงไปนะครับตัวนี้ทำ1,200 วัตต์เหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ 6,900 นะครับ หน้าตะแกรงแบบนี้เลยนะครับลูกค้าชอบนะครับไม่ได้ใส่ขอบเหล็กหูจับนะครับจะมีสแกนโลโก้ตัวนี้นะครับออเดอร์6นะครับผม นะครับสแกนหน้าตู้ได้เลยแต่ถ้าใส่โครงปั๊มนะครับของโอบอ้อมอยู่ที่800 วัตต์นะครับตัวนี้ผมส่งแค่ 5,700 นะครับผมเอาไปเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นออเดอร์6ครับตัวนี้เปิดของเทอร์โบ หลังคาแทบหลุดนะครับหลังคาแทบหลุดนะครับพร้อมกันนะครับ คนละตัวผมเปิดเสียงกลางครับผม test เสียงนะครับ เสียง ของดนตรีสดนะครับกับ BV ไม่ใช่ BV เทอร์โบนะครับ เสียงดนตรีสดกับเทอร์โบเข้ากันมากนะครับ เสียงแน่นนะครับ นุ่มแน่นแล้วเข้าหัวใจนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวบน 300คูณ300 วัตต์ดันเบสนะครับ ตัวล่าง 600 วัตต์คูณ600 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะดันกลางนะครับ ตัวนี้จะดันกลาง เอ้ยตัวนี้ดันกลางผมพูดผิดนะครับ300คูณ300 วัตต์เนี่ยผมเอาดันกลาง นะครับ อย่างละใบนะครับ ตัวโน้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะครับ เบสข้างซ้ายนะครับ เบสข้างขวา นะครับ ต่อแค่2ใบนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ฟังเสียงหลังคา นะครับ วันนี้นะครับให้มาดูนะครับเสียงกระเดื่องนะครับ กับตัว เทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็ จะดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนะครับผม พวกดนตรีสดเล่นแบบนี้นะครับ ห้องมันจะใหญ่กว่า พวกออเดอร์6นะครับ ความสูง ดูนะครับ ความสูงนะครับออเดอร์6ก็จะเตี้ยกว่านะครับ ประมาณ10 เซนเลยนะครับ ตัวนี้จะสูง70แล้วก็ออเดอร์6เนาะตัวนู้น เทอร์โบจะสูง80นะครับ แต่ความลึก นะครับ ความลึกเท่ากัน80นะครับ เดี๋ยวเราลองย้ายนะครับจาก ตู้ของเทอร์โบนะครับ ยังไม่ได้เบาเสียงนะครับ แล้วก็เอามาใส่ของออเดอร์6เลยนะครับ จะได้ความนุ่มนะครับ ตัวออเดอร์6จะได้นุ่ม นะครับ นุ่มลอยข้างหน้าไกลนะครับ อันนี้คือเบสอย่างเดียวเนาะอันนี้คือเสียงหลังคานะครับ แต่เราฟังกันนะครับไกลๆ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์6นะครับ ใส่ของโคซับนะครับ ดีกันคนละอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินออกไปไกลๆฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ กับเสียงดนตรีสดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เบสของออเดอร์6แค่2ใบนะครับ บอกได้เลยว่าออเดอร์6จะนุ่มนะครับลอยแล้วก็ส่งไกล